กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมประเคนเหยียบมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอ้สัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
ถ้าบวก0 10บวก2 15ไอ้ยบวก1 15บวก2 18บวก3 20
โอ้ย เอาดีๆกูกลัวอย่างเดียว30
แต่น่า
กว่าที
น่ารอตามเพจ
แตก
ไม่แตกเลย
พี่
กูยี่ตีเต็มหัวเฮีย
damage ไม่เข้า
คีแน่เลยอ่ะ เอาถึงบวกสามฮะปรับคีแล้วเหรอ
เดี๋ยวก็ปรับจะได้จะปรับแล้ว ผมว่าบวก2 400เว้ยบวก3แล้วยังว่าไม่
แต่กูว่าบวก2แล้วจะคี70 60เนี่ย
ผมว่าผมจะขาย ฟาร์มรายได้ผมจะขายไปก่อนละ แล้วรอเขาปรับคีย์ลงค่อยตี
เออ ตอนนี้มันใช้ได้อยู่มึงใช้ไปเถอะ
ทำไมกูไม่คิดได้ตั้งแต่กูยังไม่ตีวะเฮียงั้นกูรวยไปละ
เออคิดได้ก็สายไปเธอถึงจากไป
อะ
แล้วอย่าลืมนะอย่าลืมว่าบัตรเพิ่มเปอร์เซ็นต์ยังไม่มาเด้อพี่ชาย
ตัวมันลำเฮียอะไรขนาดนั้น อืม ผมไม่รู้ว่าที่นี่จะมี4-5ไหม อาจจะมี
เฮ้ย จอห์นทาคาเยน
อะไรครับ
ฟันเหลือง
อ่ะเฮียเพชร
ไม่ทำไมวายไม้สีนี้น้อง
อะไรพี่บวก4อะ
แล้วใครมูลไหนมึงบอกว่ามาโฟตอง
มันเลย limit แล้วเนาะ
ไม่ใช่มัน
ไอแทน
เกินมันตีแล้วมันเกินมันเลย
ไหนมึงบอกว่ามันบวก2
วันนี้ไม้บวก2ในสีเหลืองเหลืองเหลืองเหมือนกัน
เหลืองอันนี้เหลืองอ่อนเหลืองเข้มอันนี้เหลืองเข้ม
เอออันนี้เหลืองเข้ม
แต่ไม่แต่สุดท้ายมันก็ไม่มีอะไรเหลืองเท่าฟันพี่จอนไหนเฮีย
เอ้า
โอ้โห
คือเหี้ยอะไรเพชร
เออไม่อยากพูดเยอะไม้บวก3
ไอเพชร
ไหนไหน
ไม้บวก3 ไม้บวก3
ให้มันเป็นแค่ความฝัน
เป็นแค่
พี่เลนนั่นเหมือนพี่ทับเลยเนาะพี่จอนนะว่าปะ
ฮะ
เออ
นะ
เองไป meeting ไหมน้องพี่อยากรู้
ไปทำไมไปโดนกระทืบไปโดนอะไรอีก
ล่าสุดเล่นธนาคารใครแล้วมันไม่มี AED วะ
แล้วพี่ไปอ่ะพี่เลส
ผมมันเยอะอยู่นี่
ไปพี่อยากกระทืบคนเหมือนกัน
แต่พี่เลส
คนใหม่
ตรง
มันเอาเต็มบบอ่ะ
เอาดิพี่จะรับน้องเหรอ
หยิบมาละหยิบมาละ
แบ่ง AED ให้กูหน่อยได้ป่ะกูยังไม่
พี่เลสหล่อ
พี่เลสจะรับน้องเหรอพี่เลสพี่เลส
ยอม พี่ชาย
จะรับน้องเหรอ
เออแบ่งให้หน่อย
ยังไม่เดินก่อนละ
ไม่รับน้อง รู้มือใช่ไหมลุง
เออแบ่ง
ไอ้พวก
AED หน่อย
แต่พี่บายบอกได้บอก
ก็ส้นตีนในเกมอะไรนะตัวจริงกูอยากเจออะไรเงี้ย
AED วะ
นี่ไงบวกสองนี่ไง
พอละพอละ
เออรถกูไม่วิ่งดิ
กูอยากหน้าเหมือนตัวละครในเกมอะไอ้เหี้ยเอ้ย
บอกหนึ่งครับของผม
เนี่ยนะหน้าลิงอะ
อืม
หน้า
ลิงเนี่ยนะ
มีของไอเลี้ยวอะไอเลี้ยวบอกสอง
ไอ้ meeting ไหมน้องพี่ออกค่าตั๋วให้ก็ได้นะ
เย้
น้อง ไปไหม
เอาดี
ที่ไหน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 
สาแก้วครับไปไหม
สระแก้วอยู่จังหวัด
กูว่าตรงนี้
ค่ากิน
แก้วเป็นชื่อจังหวัดไอ้วาย
อยู่ภาคอะไรอยู่ภาคอะไร
กูว่าตรงนี้เลสมันล่อซื้อมึงแน่เลย
อยู่ภาคอะไรพี่เลส
อะไรนะ
มึงจำไว้
ซื้อพี่ไป
มึงจำไว้ชายชุดดำที่จะกระทืบมึงได้ไหมไอ้วาย
กินอะไรหรือว่าแบบเองจะ
อาจจะเป็นไอเลสก็ได้นะ
มุดเขาทำกุ้งเผาใช่ไหมเองไม่ต้องแกะเลยพี่แกะให้
โอ้โห
เย้
เห็นปะ
แต่เป็นหอยพี่ไม่ต้องแกะนะผมงัดให้นะ
อืมนี่อยากเจอนายจังเลยว่ะน้อง
<laughs>
โอ๊ตอยู่ไหนโอ๊ต
เดี๋ยวเอาจริงนะบอกไว้ก่อนนะ
อุ้มเลยเหรอพี่เลสกะอุ้มเลยเหรอ
ไอ้วายถอด
อุ้มเลยเหรอ
ไอ้วายถอดหมู
ไอ้นะ
ไอโอน่าจะไปเรียนแล้วก็ AFK
คิดดูตอนที่มันนอนบนรถไฟอะพี่มันมองมันนอนชั้นบนมันมองลอดลงมา
เอาดีๆเขาจะล่อพี่เหรอ
สายตาสิวกิ้วอะ
เจอหิวกิ้วด้วย
ไอ้เหี้ยกิ้วเนี่ย
ไม่นั่งกินหมูทอดข้าวเหนียวข้างบนเนี่ย
เฮียเฮียอะไรวะเนี่ย
วายไปไหมวายไม่ต้องออกเลยเลยนะ
ไปสระบุรีไม่ใช่
อีเลนไป
สีเทาแก๊งอะไรวะ
อ๋อไปหาแก้วคนเดียว
ไอ้
ซิกที่ซิกปะ
ดงผู้ดี
ดงผู้ดีสิวสิว
กูว่าเราโดนช้อนชัวร์เลย
มา
เหี้ย
ไอตอนบ่ายนี้เรา on เยอะกว่า peak time เลยอย่างเนี่ย
เออตั้งใจ
คืออะไรพี่เลน คืออะไรเฮีย
นานนาน
มันดูมีปัญหาเนาะ
ฮัลโหลฮัลโหลครับ อันนี้ช่วยช้อน KS หน่อยได้ไหมครับนะเดินไปอะ
ลั่นนะ ดูเพื่อนเยอะๆแค่นั้นก็พอละ มันชน
มันน่าจะไปเดินไปบอกว่าห้ามช้อนแน่นอน
ว้าย มา
เปิดเพลง
ผมเล่นไม้นะผมเล่นไม้นะ
พร้อมนะพร้อมพร้อมพร้อมเดี๋ยวผมเปลี่ยนมีดให้
เล่นเหรอเดินไม่เล่นเหรอเดินเล่นเดินพร้อมกันมาลองเดินไปเล่นมา
มา
ลองมาเดี๋ยวเอาออน
ได้ดีนะได้ดีนะ
ไม่แยกซ้ายขวานะไม่แยกซ้ายขวานะไม่แยกซ้ายขวานะไม่แยกซ้ายขวา
เล่นเล่นกูเล่นกูเล่นกูเล่น
เออ
เอามาเอา
วิ่งเอามาชุบถอยถอยหลังมาชุบบ้านหลัง
เราบอก
มึงจะดันเหรอ
เออดันอยากเล่นดันมั่ง เชื่อดิ เดินมาด้วยกันเนี่ยกลัวอะไรเดินมามันแย่งอะไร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 
เล่นกลางไว้เล่นกลางไว้เล่นกลางเล่นกลาง ตายใจใจ
เพื่อนตายเพื่อน
ตาย ตายใจ
สวยอ่ะ ไม่เกิดเหรอวะเออสวย
ทีมให้เดี๋ยวทีมให้เราทีมให้เดี๋ยวเราทีมให้เดี๋ยวเราทีมให้ชิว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 
โดยแทนเก็บหมดอ่ะ อ่ะไอแทน
ตายตายตาย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วชิวชิว
คืออะไร สวย
เป็นอะไรกัน เป็นอะไรกันเนี่ยบอกให้มาช่วยหลังเป็นอะไรกัน อุ้มเพื่อนนอกวงออกมา อุ้มเพื่อนนอกวงออกมาอุ้มเพื่อนนอกวงออกมา อุ้มมาให้หมดอุ้มมาให้หมด
ไอ้ไว้ ไม่อยู่ข้างบนวะ
โดเรมอน ไปอุโมงค์โดมิต้าอุโมงค์โดมิต้า
เปลี่ยนมีเลยเปลี่ยนมีเลย
อุโมงค์โดมิต้าอุโมงค์โดมิต้าอุโมงค์โดมิต้า
ทำไมวะ
อุโมงค์โดมิต้าอุโมงค์โดมิต้า
ทำไมวะไม่อยู่ข้างบนวะ
เจ็บตาเจ็บตาย สวยสวย
ฮะเพื่อนกูเหรอ ไม่เห็นอะไรเลย เรายังไม่หมด ถ้ามันปิดไม่ได้ก็ซวยอ่ะ บอกเลย ไอ้เหี้ยบาย เออ มึงชุบข้างบนกูก็รอดแล้วไอ้วายน้อง มันไม่มีเพลหรอก สวยแท้น้อง มาดิ
มือให้หมดตัวอ้อมฟังแต่กูตัวไอ้โหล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 
มาดิมาดิ มาดิกูชิวมาดิ ทำอะไรมาดิ เพลงกูเยอะทำไม เพลงกูเยอะ
มาสไลด์มา สไลด์มาสไลด์เลย
ไม่มีสไลด์มันเพิ่งสไลด์มา ใจเย็นได้ใจเย็นได้ใจเย็นได้ ปั๊มไปปั๊มไปปั๊มไป ทำไมกูชิวมาดิ เพลงกูเยอะ
ไหวยัดไปยัดไปยัดยัด แฮะดูเลือดด้วยดูเลือดด้วยดูเลือดด้วย ดูเลือดด้วยนะดูเลือดด้วยนะ
อะไรทำไร
เอาไปสวยแทงไปใจเย็นใจเย็น
ทำไรกูชิวของกูเยอะทำไม
โอ้ยโอ้ย
ของกูเยอะมาดิ มาดิ มาดิของกูเยอะทำไมกูชิว ของกูเยอะมาดิ มาดิเพิ่มตายหมดมาดิ มาดิ นี่ของกูเยอะ เปิดอะไรมาดิ มาดิ ชิวๆอ่ะชิวๆอ่ะ
หัวมันหินหรือเหี้ยอะไรวะผมไม่เข้าใจวะ
ไม่รู้กูชิวทำอะไรทำอะไรกูได้ของกูเยอะ ของกูเยอะทำไม ของกูเยอะทำไมมาเด้มาเด้มาเด้
รอเลยนะ
มาเด้ เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่กดทำไมเข้าฝั่งนี้อีก สวยน้อง ไอ้ตั้มอย่าตายพอชิว ดีเพื่อนชิวๆของเยอะ รอเข้าพร้อมกันนะ เปิดเพลงต่อ เฮ้ยเอ้าไอ้เหี้ยกูทำอะไรของกูอ่ะ อ่ะหมด หนีหมดนะ หมดนะหมดนะ ตาย
มาเดี๋ยวกูจัดการให้
นี่ตามเลย
ตาย
นี่นะ ยันมาดิยันมาดิยันมาดิยันมายันมา
เลยยันเลย
ดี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 
ตาย
อีกคนนึงอีกคนนึง
ไอ้เหี้ยเอ้ยโทษว่ะ
มา
โทษพี่โต
ตายตายตาย
เอ้า
สวยครับเฮีย
ไปยิงเก็บเลย
นี่เสีย AD ฟรีนี่หว่ากดฉุบไปแล้วใช่ปะ
ใช่
เออชุบไปเลยชุบไปเลย งั้นมันต้องชุบหรอก พี่เหลือ20ป่ะลุง มาดิ กูรีไฟหมดอ่ะ อ่ะคืออะไรครับเมื่อกี้เหลือผมคนเดียวนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไอ้เหี้ยกูรีไปมาหมดเลย
นี่เหี้ยนี้สวยจัดเลยนะ
ของจริงจอนของจริงจัดเลยไอ้เหี้ยจอนกูบอกให้นะไอ้ช็อตที่วิ่งไปแอบนั่นคือแบบกูทิ้งเลยอ่ะกูทิ้งมึงไปแอบเลยกูกลับมาปุ๊บมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูวิ่งไปโน่นอ่ะ
หมดเลยว่ะ
หัว
ไม่เห็นวิ่งมา
ไม้กูตาย
หัวมันแบบหัวมันทำจากอะไรวะแข็งหายแทงยาวแต่ผมตีไปไม่แปลกเลย
กูอะตีมันตายแต่ประเด็นกูหันหลังกูตาย
กูกลับมาได้ไงวะลุง
กูไปที่ผมเหลือคนสุดท้ายอะช็อตที่เขาเล่นกับอะไรวะ
ตัดสินใจดีเว้ยไอ้จอนอ่ะ
ไม่ผมอะผมเหลือคนสุดท้ายเว้ยที่แรก
ไม่ที่มึงบอกกูมาชุบตรงนั้นอ่ะคือกูกลับไปไม่ได้ก็คือเพื่อนข้างหลังมันตายหมดแล้วกูไปมีแต่ดงมันอ่ะ
ตายไม่ตายไม่ปล่อยไปเลยดีทีไปเลยไอ้เหี้ยดีนะที่ผมวิ่งไปตรงนั้นแล้วทิ้งพี่อ่ะดีแล้ว
ไม่มึงก่อนก็ดีอย่างหนึ่งเว้ยตรงที่แบบอย่างไรต่อให้รีเพื่อนได้ไม่หมดมันก็เก็บไม่ได้มึงเข้าใจ
ไม่ต้องออกมาตายจากคนนี้
มันเก็บไม่ได้เอาห้ามเก็บเว้ยถ้าเกิดมันตายไม่หมดอ่ะ
เกี่ยวปูนปะ
แต่เพื่อนบอก
คืออะไรครับเป็นเลน
พวกไปตายกันหน้าบ้านกันรุ่มเลย
เออ ชูกันอยู่หลังบ้านเลี้ยวรู้เปล่าตอน
เอ้า
ฮันน่า รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ